สวัสดีด้วยครับ อยู่กับรายการ Star Minecraft ครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนแก้วิธีแก้ Google เข้าไม่ได้ครั้งที่สองนะครับ นะครับ เข้าไม่ได้นี่ครับ วิธีแก้ครับ อย่างแรกให้ดูเวลาวันที่ปีนะครับ ปีเอาให้ตรงนะครับ ก็สองปีต้องปรับให้เป็นปัจจุบันครับ โอเคครับ เวลาก็ต้องตรงให้กด Apply ครับ แล้วให้ไปที่ Google ใหม่อีกทีนึงครับ ไม่ต้องปิดนะครับ ให้ refresh อีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยได้แล้วครับ ไม่มีปัญหานะครับ สั้นๆง่ายๆครับผม นี่ก็เป็นวิธีแก้นะครับ อ่าครับ ส่วนบางคนบอกว่าวันที่ตรงแล้วทำไมยังไม่ได้ ก็นี่ครับ นี้ก็ให้เลือกเวลาให้ถูกด้วยนะครับ ให้เป็นให้เป็นของไทยนะครับ นี่ครับ ต้องให้เป็น time window dot com ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็กด apply เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ อ้าว และก็อีกอย่างนะครับ Skype ครับ มาแนะนำกันหน่อยนะครับ Skype แล้ว Skype ผมนี่ครับ ขึ้นอยู่นะครับ นี่ครับอันนี้เพื่อนผมครับ อันนี้ครับ เรียกโทรเอ้ย ติดต่อมาได้ครับ ไม่เข้าใจไหนเดี๋ยวจะหาข้อมูลให้นะครับ งั้นวันนี้ก็ต้องจบไปช่องนี้นะครับ สวัสดีครับ